สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป๊อบ ปองกูลซื้อบ้านริมทะเลกะเซอร์ไพรส์แม่น้ำตาไหลหลังต้องทุบทิ้งปองกูลสืบซึ้งชื่อเล่นป๊อบเป็นนักร้องชาวไทยซึ่งมีชื่อเสียงจากรายการ First Stage Show ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเป็นอดีตนักร้องนำวงแคลอรี่บลาบลาล่าสุดป๊อบ ปองกูลเผยคลิปซื้อบ้านเก่าริมทะเลอายุ สามสิบ ปีต้องทุบทิ้งทั้งหลังเลยหรือเปล่าเนี่ยพาไปดูบ้านริมทะเลชะอำซื้ออสังหาริมทรัพย์ตามคำแนะนำโอ๊ตปราโมทเพื่อนซีที่ซื้อบ้านริมทะเลยี่สิบกว่าล้านไปก่อนหน้าแล้วป๊อบบอกว่าเราก็เงินถุงเงินถังเหมือนกันซื้อบ้านริมทะเลแต่บ้านเก่ามากแล้วอายุสามสิบกว่าสามสิบห้าปีต้องรีโนเวทใหม่ทั้งหมดทั้งหลังพร้อมพาไปดูผู้รับเหมาและทีมสถาปนิกจุนอดีตมือคีย์บอร์ดวงมะลิทำบ้านเก่าหรือไปได้เยอะมากเพื่อทำใหม่ทั้งหลังพาชมพื้นที่ชั้นสองห้องคุณแม่วิวทะเลสวยมากๆตอบข้อสงสัยหลายคนถามภรรยาก็ถามทำไมไม่ใช้แอร์เก่าป๊อบพาไปเห็นสภาพแล้วบอกเลยปูนจะโดนกินอยู่แล้วขณะที่จุนอดีตมือคีย์บอร์ดวงมะลิที่มาเป็นสถาปนิกบอกว่าบ้านโครงสร้างสามสิบปีพื้นยังใช้พื้นแบบเก่าอยู่เลยตอนแรกจะทำฝ้าปิดแต่เห็นฝีมือคนโบราณทำร่องรอยอารยธรรมก็เลยจะเปิดไว้แล้วกลิ้งสีเอาชั้นสามเป็นห้องอเนกประสงค์นอกจากบ้านริมทะเลก่อนหน้านี้ป๊อบยังซื้อที่ดินริมทะเลขณะกำลังจะหาคนมาสร้างบ้านแล้วมาเจอบ้านหลังนี้จะขายพอดีตอนแรกไม่ได้กะซื้อแต่เข้ามาดูแล้วถูกใจเลยมาทำหลังนี้ก่อนถามว่าตื่นเต้นไหมกับบ้านนี้ป๊อบบอกติดตลกเลยว่าตื่นเต้นมากว่าเราจะหาเงินให้ทันยังไงผู้รับเหมาบอกว่าอีกสามเดือนเสร็จก่อนที่หนุ่มป๊อบจะพาไปดูที่ดินชะอำอีกแห่งที่ตอนแรกจะซื้อมาสร้างบ้านแต่ได้หลังโน้นไปแล้วตอนนี้ไม่มีตังค์สร้างบ้านตรงนี้ที่ก็รกต้นไม้ขึ้นพอสมควรไว้โควิดหายเมื่อไหร่เก็บสะสมเงินได้อาจจะมาทำตรงนี้อาจทำรีสอร์ทขายโอ๊ตยี่สิบหกล้านตรงนี้ซื้อมาที่ ห้าถึงหก ล้านก็ได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ